ชื่อพระเอกสอน ราม มาขอความ เมตตา ชีวิต สอนรามเกิดมา ดูหน้าตา ไม่หล่อ ทุกอย่างได้เงิน ซื้อ บ้าน สักล้านสองล้าน
มาแล้วครับแม่ยกของเรานะครับแม่ยกตัวจริงนะครับ ดร.ปัทมารุ่งสุวรรณกุลท่านรองอธิบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษานะครับมาแล้วครับแม่นกไม่น้องแบงค์
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงลูก โอ้ยอยากได้แบบนี้วะดร.จะอยู่จิตผมก็ว่างอยู่ ก็ได้ดี โอ้ เอามีอีกไหมนะมีอีกไหมซ้ายฝากยังรับอยู่นะครับทุนการศึกษาของน้องแบงค์นะครับยังรับอยู่นะ
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
ครับก็นี่ครับก็เป็นเสน่ห์นะครับของ
ขอบคุณนะครับ ครับก็เป็นลิเกครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกแขนงหนึ่งครับ
ใช่ครับต้องบอกว่านี่คือคนรุ่นใหม่นะครับที่ช่วยกันสืบสานต่อยอดนะครับวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดของเรามาถึงปัจจุบันนี้พศนี้ชั่วโมงนี้น้องแบงค์ถือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับ